Honda PCX 160 เปิดตัวไทยพรุ่งนี้ ค่าตัวเท่าไหร่ดี จะทะลุ 100,000 บาทไหม Honda PCX 160 รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์พรีเมียมยอดฮิตจากค่ายปีกนก เตรียมทำการเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ 9 มกราคม ประเดิมเป็นรถรุ่นแรกสำหรับปีใหม่นี้ โดยมันมาพร้อมกับการอัปเกรดที่น่าสนใจอย่างหน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ ซึ่งเป็นของใหม่พอสมควรสำหรับรถในคลาสนี้ แต่การเพิ่มของเล่นที่ว่าจะทำให้ค่าตัวของมันขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ก่อนจะไปวิเคราะห์ค่าตัวของรถรุ่นใหม่ เราขอพูดถึงสเปคโดยรวมของรถรุ่นนี้กันก่อน ว่ามันแทบจะไม่ต่างกับรถรุ่นปัจจุบันเลย เพราะยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 4 วาล์ว ปริมาตรกระบอกสูบ 157 ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุด 16 PS และแรงบิดสูงสุด 14.7 นิวตันเมตร ลูกเดิมที่ใช้อยู่ แต่ทำการเปลี่ยนเปลือกนอกใหม่ให้มีความทันสมัย และเพิ่มหน้าจอแสดงผลแบบสีที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านระบบ Road Sync ซึ่งควบคุมผ่านประกับแฮนด์ที่ด้านซ้าย แต่นอกจากนี้มันก็ยังมีรถรุ่นต่ำกว่าที่มาพร้อมกับหน้าจอ LCD และไม่มีระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือให้เลือกเช่นกัน โดยรถที่วางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียนั้นจะมีด้วยกัน 3 รุ่นย่อยคือ CBS ที่เป็นรุ่นมาตรฐาน ABS ที่เป็นรุ่นกลางแต่ไม่มีหน้าจอสีและระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมหน้าจอสีคือรุ่น Road Sync ซึ่งรุ่นย่อยที่คาดว่าจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนั้นน่าจะเป็นรุ่นท็อปเป็นหลัก แต่ก็มีความเป็นไปได้เล็กน้อยที่รถรุ่นกลางจะเข้ามาเป็นตัวเลือกเสริม ส่วนรถรุ่นเริ่มต้นนั้นไม่มีทางมาไทยแน่นอน เนื่องจากไม่มีระบบเบรก ABS และถ้าเราย้อนไปดูค่าตัวของ Honda PCX 160 โฉมเก่าในรุ่น ABS ที่จำหน่ายอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย ก็จะพบว่ามันมีค่าตัวอยู่ที่ 33,950,000 อินโดนีเซียรูเปีย แต่ในรุ่นย่อยเดียวกันของโฉมใหม่ล่าสุดนั้นจะมีค่าตัวขยับขึ้นไปอยู่ที่ 37,350,000 อินโดนีเซียรูเปีย หรือก็คือสูงขึ้นจากเดิมประมาณ 7,300 บาท ซึ่งดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ดูน่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อย เพราะนั่นจะทำให้ค่าตัวของรถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในประเทศไทยนั้นอาจสูงเกือบถึง 100,000 บาท ทั้งที่ยังไม่ใช่รุ่นท็อปด้วยซ้ำ ทางด้านรุ่นท็อปอย่าง Road Sync ก็มีค่าตัวในประเทศอินโดนีเซียอยู่ที่ 40,350,000 อินโดนีเซียรูเปีย และนั่นก็อาจจะทำให้ค่าตัวในประเทศไทยอาจสูงเกิน 105,000 บาท เรื่องนี้น่าจะเป็นจุดที่ค่ายปีกนกจะต้องคิดหนัก ว่าจะกำหนดค่าตัวและรุ่นย่อยที่จะจำหน่ายไว้อย่างไร จะหาวิธีลดต้นทุนได้ไหม หรือจะตั้งค่าตัวพิเศษสำหรับช่วงเปิดตัวเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องรอดูกันในการเปิดตัวจริงวันพรุ่งนี้
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย